กลายเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่คนใหม่แล้วจ้า สำหรับคู่รักดังอย่างนักร้องหนุ่ม กวินท์ ดูวาลและภรรยาสุดแซ่บปุ้มปุ้ยพรรณทิพาอรุณวัฒนชัย ซึ่งหลังจากวิวาหวานมาตั้งแต่ 5 พฤศจิกายน 2562 ที่ผ่านมาล่าสุดทั้งคู่เพิ่งประกาศข่าวดีผ่านไอจีส่วนตัวว่าปุ้มปุ้ยกำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว โดยกวินโพสต์ภาพที่ตรวจครรภ์ขึ้น2ขีดและแท็กไปที่ไอจีของปุ้มปุ้ยและเขียนข้อความสั้นๆว่าเล็กนะน้องแต่ท้องนะครับ ด้านปุ้มปุ้ยก็โพสต์คลิปและเขียนข้อความว่า OMG ช่วงโควิดเราทำอะไรไม่ต้องสืบ ซึ่งเป็นคลิปตอนปุ้มปุ้ยแกะที่ตรวจครรภ์ไปตรวจในห้องน้ำ ก่อนจะเปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าตกใจและพูดว่าที่รักและเอาที่ตรวจครรภ์ขึ้น2ขีดมาให้ดูพร้อมทั้งพูดว่าเธอโอ้ my god สีหน้าจะร้องไห้ ด้านกวินหลังเห็นผลตรวจก็ยิ้มแป้น ดีใจหนักมากและพูดว่าเธอบอกว่าเราไม่เคยติดปุ้มปุ้ยพูดว่า เราก็ว่าทำไมเรากินเยอะแล้วพุงเราใหญ่มาก ตื่นเต้นนะเชื้อเธอโคตรแรงนี่คือหยุดยาคุมไปแค่เดือนเดียวโอ้
2 วันคือท้องไม่ใช่เหรอวะ 2 วันคือท้องปะ ใช่ดิ
my god ก่อนจะบอกว่าตื่นเต้นมากกลัวกวินบอกไม่ต้องกลัว จากนั้นปุ้มปุ้ยเข้าไปกอดน้องหมาด้วยความดีใจและบอกว่าจะมีน้องแล้ว
แล้วเธอบอกว่า เราไม่เคยติดไม่เคยติด
โอ้ my god ที่รัก เราว่าเรากินเยอะเราพุงเราใหญ่มากเลย ตื่นเต้นนะ โอ้ my god โอ้ my god
สุดยอดอะ
เธอเชื้อเธอ
แรงมากอะ
เชื้อเธอโคตรแรง
เราบอกแล้ว
นี่คือ หยุดยาคุมไปแค่เดือนเดียว โอ้ my god
เราบอกเธอแล้วเชื้อเราแรงเน้นท้อง
โอ้ my god
เน้นท้องเข้าใจไหม
เธอว่าผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้
เธอเราตื่นเต้นมากเลยอะเรากลัว
อุ้ยหัวใจเธอเต้นแรงมากอะที่รัก
เธอ เรากลัว เรากลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
Sit
เราทำเพื่ออะไร
บู บูจะมีน้องบูจะมีน้อง บูจะมีน้อง
เราต้องตรวจอีกรอบหนึ่งที่รักเพื่อความชัวร์ เราโทรไปถามแม่เราก่อน
โอ้ my god โอ้ my